ฮัลโหล <laughs> ปัทมาด้วยปัทมา วันนี้พวกเราทุกคนนะคะ จะเรียกว่าทุกคนก็ไม่ได้ แอนแล้วก็คุณพงเหน่ง แล้วก็คุณปุ๋ย เราสามคนกำลังจะไปเกาหลี มีคนมาส่งด้วยก็คือปัทมากับรัชพล ไปเกาหลีกันค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วครับ เราพยายามที่จะแบบมาด้วยกัน เพราะว่าเผื่อจะได้นั่งด้วยกัน
มันดีเลยเหรอ
ไม่ดีเลยเหรอ ไม่นะ ไม่ ไม่ดีเลย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
อ๋อไม่ดีเลย
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ตอนสี่ทุ่ม 20
คือ จริงๆการไปเกาหลีครั้งเนี้ยมันเป็นการไปเกาหลีที่เราไม่ได้ไปเที่ยว แต่ว่าเราอ่ะ ไปทำศัลยกรรมทุกคน ตื่นเต้น ปุ๋ยทำอะไรบ้าง
ดึง Endotine ยกคิ้วแล้วก็ mini lifting
mini lifting กับ Endotine ของอันก็คือ กรีดตาสองชั้นนะคะ มัดกล้ามเนื้อตา แล้วก็ทำจมูก แล้วก็ อาจจะร้อยไหม ทีเนี้ย ไอ้ที่พูดตอนเนี้ย ไม่แน่ใจนะว่าจะ confirm 100%หรือเปล่า เดี๋ยวรอไป consult กับหมออีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ว่าสรุปแล้วทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้รอเช็คอิน จำหน้านี้ไว้ทุกคนจำหน้านี้ไว้นะ จำไว้นะจำไว้นะ อุ้ยปุ๋ยพามาเปิดโลกอ่ะ ก่อนเข้าไปใน gate ก็คือ อะไรนะ
เออพวกขนมอ่ะ
อ๋อ ไม่จะบอกว่าก่อนเข้าไปใน gate อ่ะ แวะมาชั้นล่างสุดของสนามบิน อันนี้อยู่สุวรรณภูมินะคะ ก็คือ เจอ food court Magic Food Point ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี ราคาถูก ก็คือทั่วไปเลยค่ะ 60-70อะไรแบบนี้ เฮ้ย เลิศไปเปล่าอ่ะ นี่เพิ่งรู้อ่ะ รีปัทมาตื่นเต้น
เป็นราคาของสนามบินสุวรรณภูมิจริงปะ
จริงป่าวะเออ60 บาท70 บาทงงมาก อันนี้คือเราเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยเนาะ
จริงเปิดโลก
เออ ไอ้ปุ๋ยแม่งเก่งว่ะ ปุ๋ยมันเก่งเว้ย เข้ามาข้างในแล้ว คือแบบ มีแต่ของ แบรนด์เนม
วรัชยา
ซึ่งของแบรนด์เนมเหล่านี้เราเข้าไม่ถึงจริง ๆ นะคะ Hermes Prada อะไรอย่างงี้ Dior อะไรอย่างงี้ เรามันอะไร เรามันอะไรบอกเขาไป
ฮะ
เราไม่ได้แบบ Prada Hermes
ผักตบชวาครับผม
<laughs> แต่กล้าสาร เป็นไงเข้ายิปแซงเมื่อกี้เป็นไงแสนเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้แล้ว หูดับไปแล้วเขาบอกว่าแสน
พูดแบบ พอแสนปุ๊บไอเศษข้างหลังไม่ฟังเลย
ไม่ฟังแล้ว
บอกแอร์ว่ามันไม่ใช่ target เราเอ้ยนี่
มันเรียกแม่แม่แม่
เฮ้ยเฮ้ยนี่แกฟัง
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่กูแวะละบาลอง เอาลองสักหน่อย เบื่อตัวเองยัง ไม่ได้อะไรนะทุกคนไม่ต้องตกใจไป <laughs> มันก็เป็นแค่ความอยากเห็นว่า มีอะไรอัปเดตให้ได้รู้เฉยๆ <laughs> ไม่ซื้อ
ขายออกอย่างเดียวขายออกอย่างเดียว
ขายออกอย่างเดียวไม่ซื้อเข้าขายออกอย่างเดียว
เครื่องนี้ใช่ไหมเครื่องนี้
ใช่
อันนี้30%เนี่ยเอาไหมเนี่ย
อ๋อได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เออเผื่อมีขวดเล็กขายด้วยขายด้วยขายด้วย
เอาเยอะเหรอ
นี่ไง
ไอ้ปุ๋ยมันเอาอีกแล้วอ่ะวันนี้เดินไม่ถึงแล้วเนี่ยตกเครื่องวะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินกันแล้ว พร้อมออกเดินทางค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือตอนนี้กี่โมงละกี่โมงละ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มเก้านาทีแต่ไฟล์เราคือ
สี่ทุ่มยี่สิบ
สี่ทุ่มยี่สิบ จะไปถึงเกาหลีตอน6 โมงเช้า โอเค good night นะคะทุกคน good night good night ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงตอนเวลาประมาณ6 โมงตรงของที่เกาหลีแต่ว่าเป็นเวลาตี 3ของไทย เออเอ้ยตี 3หรือตี 4ของไทยวะ ตอนนี้ตี
ตีสี่ไทย
4ใช่ไหมตี 4ของไทย
โมงเช้าที่นี่
เออ6 โมงเช้าที่นี่อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ไปค่ะไปผ่านตมกัน
หันหน้าหน่อย
กำลังจะเดินไปรถกันค่ะ
เอ๊ยยังไงกันเนี่ย เร็วเร็วเร็ว go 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 go
อ่ะรอรอรอไม่ทันไม่ทัน <laughs> บรรยากาศก็คือ same same Thailand นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ same ขนาดนั้น คือที่นี่เนี่ย มีลมมันเย็นกว่าเนาะที่นี่เย็นกว่าเนาะ
เย็นกว่าเบา
แต่ก็คือมีแดด ก็คือมีแดด ซึ่งรถที่มารับเราก็คือน้องฮุนไดคันนี้ค่ะ มีพี่คนนี้มารับด้วย อันนี้ได้รับอานิสงส์จากโรงพยาบาลซีโร่วันของปุ๋ย
เสบียงของเรา
เรื่องของเราจริงๆเราแวะซื้อนะของที่เราแวะซื้อเมื่อกี้ในสนามบินเลยนะคะ มาถึงก็คือหิวมาก
นี่ เสบียงของเรา
เรามีกาแฟ แอน
เรามีข้าวปั้นเรามีอันนี้
แล้วก็กาแฟอีก แล้วก็อันนั้นอีกแซนด์วิช
เรามีอันนี้
เย่อันนี้คือมื้อแรกของเราที่อินชอนนะคะ
ฉันว่าเป็นของล่างนะ
ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักกันที่ โรงแรม Hotel Sunshine Seoul แล้วก็เช็คอินแล้วเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้มันมาเช้ามาก คือมาถึง 9:30 ใช่ไหม มาถึงโรงแรม 9:30 แต่ว่า เราอ่ะ จะต้องเดินไปที่เดอะพลาย ก็คือโรงพยาบาลที่เราจะไปทำหน้านี่แหละ เพื่อที่ว่าวันนี้เราจะไป consult นะคะ แต่ว่า เดินไปประมาณ กี่ร้อยเมตรนะป้า300 เมตรเนาะ200-300 เมตรนี่แหละ มันไม่ได้ไกลมากเดินได้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ซึ่งอากาศเกาหลีตอนนี้ก็คือ hot too hot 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 too hot hot มากเลยนะคะ คืออากาศอะไม่ร้อน แต่ว่า
ต้องเลย
แดดอะร้อน คือแสงแดดอะร้อน ที่ที่เราคุ้นเคยเวอร์ อันนี้คือที่ที่เราพักใช่ไหม แล้วพอเดินมาปุ๊บนี่เซเว่นอยู่ตรงนี้ก็คือเรารอดแล้วนะคะ
ชอบตรงนี้แต่ไม่อยู่ข้างหน้าด้วย
ชอบมีเซเว่น โอเค คือจริงๆอ่ะ
เดินไปนิดเดียวเองแค่นี้เอง
เท่าไหร่นะ
แค่นี้
เนี่ย <laughs> เหมือนรู้เลย
<laughs> แค่นี้
แพนมาเหมือนรู้เลย จริงๆถ้าเกิดอากาศเย็นๆนะคือมันจะฟินมากเลยเนาะหมายถึงว่าเย็นๆแบบ
อันนี้อากาศเหมือนสีลมอ่ะ
ต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ แต่อันนี้คือชิลมาก อันนี้แอนใส่เสื้อที่มันเป็นแบบ feel อย่างเงี้ย ก็ แอบร้อนนะ
นี่ชิวไหม
อันนี้ไม่ชิลนะเนี่ยเราก็จะเปียกหรือมั้งเนี่ย
ชิวมาก
ถึงแล้วจ้ะ แล้วฉันเข้าทางไหนนะ ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย 안녕하세요 ทุกคนตอนนี้ถึง The Pride แล้วค่ะ สะอาดสะอ้านกว้างขวางมาก คือแบบ ดีงามมาก รู้สึกดี
신경은 없으신 거죠?
네, 전 수술 처음이세요.
어,
이런 느낌으로 네.
알겠습니다. 일단 거울 한번 보시면은 여기는 뭐 약간 그 옆쪽이 좀 낮아가지고
음.
만약에 뜨더라도 진짜 되게 얇게 한 1mm 정도? 네,
음.
1mm 정도? 근데 만약에 저희가 봐서 길이에 비해서
กระดูกอ่อนของเราค่อนข้างเล็กนะคะในจมูกคุณหมอบอก 네, 그 래 서도 상관없어요.
여기 보 시면 이 높이 맞춰가지고 여기를 살짝 이렇게 정확하게 이런 느낌 뭐
ก็ 바이바이.
사실
เฮ้ยมีคนสนใจ
좀 찍을 때도 좋긴 한데 확실히 뭘 어떻게 틀려야 되는데 좋긴 한데
อยู่ๆก็ได้ปรึกษาจ้ะ
왜냐면은 이게 안쪽 연고 사이즈가 사실.
อยู่บนรถบัส สุดท้ายเราได้ลงรถบัสแล้วนะคะ รถบัสที่หนาแน่นมากๆของเกาหลี จริงๆแล้วแบบ รถเมล์ที่นี่ไม่ต่างจากกรุงเทพบ้านเราเลย แน่นเวอร์ โคตรจะแน่น โคตรจะแบบแออัดอ่ะ แล้วก็ป้ายที่เขาต้องจอดอ่ะ ของเราอ่ะเขาไม่จอดใช่ปะ เขาไม่จอดแล้วเขาก็เลย แล้วเราก็เลยต้องเดินย้อน
เพราะเราไม่รู้จะกดกิ่งตรงไหนด้วย
เราไม่รู้ตรงไหนคือกิ่งให้กด แต่ไม่เป็นไร ชมความสวยงามของบ้านเมืองไปนะคะ กี่เลนวะเนี่ย รถติดมาก
มีไหม
ถึงแล้วมาหาปุ๋ย นั่นไงปุ๋ย
นี่
เอ๊ะพอดีกันเลย ฉันเจอเธอแล้ว
สอนน้องฉันมายังไง
นั่งรถบัสมา
จริงๆเมื่อกี้รถบัสจอดป้ายนี้แต่ไม่ยอมลง
เหรอ
เออ
อ๋อเนี่ยเหรอ
แกนบอกยังไม่ถึงเลยนู่นไปลงนู่น
เออนี่ไปคิดว่ายังไม่ถึงไง
ไปลงไหนวะเนี่ย
เลย แล้วไอ้จุดถัดไปไม่จอดยังไง ไปเลยไปอีก
แต่มันเดินนิดเดียวไม่ได้ไกลมาก
เออ แต่เดินได้
จากพี่แอนรถบัสสายอะไร
เรานั่งรถสาย
142 สี่อะไรสี่ตัว
ต้อง
จะมี
เออ
บันทึกไว้ในนั้น
บอกนี้
ไม่มันดูได้มันมีบอกอยู่ว่าต้องนั่งรถอะไร
กี่บาทรถบัสถูกไหม
ซื้อทีมันนี่มาเออ
เติมเงินเอาเออ
เหรอ
ซื้อที่มันนี่มา
ที่มันจะมีบอกว่าไปอันนี้ไปอันนี้ นั่งรถเมล์สายละ4212ไง ออกทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็นั่ง
อาจ้า เก่งเลยไล่แท็กซี่มา100
เอ อ
กว่าบาท
เหรอ
เออ
ของเรา
อันนี้100 บาทนี้น่าจะได้หลายรอบ
รถบัสไปกลับหลายรอบใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้เราเติม5,000อ่ะเหลือ3,500
ก็หายไป 1,500
วอนน่ะเหรอ
อืมเออ
ไม่กี่สิบเอง
โหดูรวยนะเมื่อกี้เจอ5,000ตกใจนึกว่า5,000
เออ
บาทไทย
เอาไงเราไปกินอะไรดี
ถ้าตรงไปใช่ไหมมันก็จะมีลองดูไหม
เออ เออปะงั้นเดี๋ยวเรา
แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นห้างเป็นอะไรยังไม่เข้าไป survey
ขอไป survey กันนะคะว่าจะกินอะไรด
ใช่ไหมี เหมือนเป็นห้าง
ร้านนี้เสียงดังมาก โคตรจะดัง คุยธรรมดาไม่ได้ เสียงดังมาก มาแล้วค่ะ 감사합니다
So this one is for 목살 and this one is for 삼겹살. You can eat the here first, 목살 first, and next you can eat here.
โอเคโอเค
อะไรเนี่ย
ขามาคือเรา นั่งรถเมล์มาประมาณกี่นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ10 นาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขากลับเราตัดสินใจเดินย่อย
ได้แล้ว
เดินประมาณกี่นาที
14 17อะตอนนี้เหลือ14แล้ว
14 นาทีซึ่งบรรยากาศตอนกลางคืนก็คือดีมาก คิดว่าเป็นการเดินที่โอเคเลย
แต่ถ้าคือขึ้นรถเมล์ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก็มาแล้ว
อ๋อ
1 นาทีมันจะวนไปอย่างนี้
อ๋อโอเค จริงๆก็คือมันบรรยากาศมันโอเคอ่ะ เออคือลมดีมาก happy ตึกนี้ก็สวยอยู่นะ ตึกนี้สวยปะดู ปึ้ง สวยเด้อ ฮึบ ก็มองลงไป อู้ ด้วยความสีสันมันเยอะอะมันก็เลยแบบ ดูคึกคัก
ในเนี้ยได้เจอตัว
คุณป้ ว้าว อ้าวไม่ว้าวเหรอ
แล้ว
และแล้วเราก็เดินมาถึงโรงแรมแล้วจ้า มันยังไม่ถึงพอดีหรอกแต่ว่ามันกำลังจะถึง ใช่ โอเค จบวันแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้เจอกันวันดีเดย์แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปกันอีกทีนะคะว่า พรุ่งนี้ จะเป็นยังไง จริงๆตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย เพราะว่า สิ่งที่ต้องทำมันก็มีทั้งแบบ ตา จมูก ใต้ตา ร้อยไหมอะไรเงี้ย คือมันน่าจะแบบตุ๋ยพอสมควร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย